ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าบุญบั้งไฟนะครับมันมีประเด็นหนึ่งครับที่กลายเป็นประเด็นที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ก็คือว่ามีข้อมูลจากเพจบันทึกไม่ลับของคนขับเครื่องบิน นักบินเนี่ยได้เล่าประสบการณ์เฉียดบั้งไฟในขณะที่ทำการบินอยู่บนน่านฟ้าให้ฟังนะครับบอกว่าในระหว่างที่กำลัง take off หรือว่าเอาเครื่องเนี่ยขึ้นจากสนามบินอุบลราชธานี พอระยะบินขึ้นเหนือท้องฟ้าไปได้สักประมาณ 5,000 ฟุต ปรากฏเขามองไปไกลๆประมาณสัก 200-300 เมตร มีบั้งไฟฮะร่วงลงมาซึ่งบั้งไฟที่ร่วงลงมาเนี่ยสูงกว่าเครื่องบินอีกนะกำลังร่วงลงมา แล้วหางบั้งไฟเนี่ยก็พ่นควันเป็นทางยาว เขาบอกว่าระยะที่เขาเห็นห่างจากเครื่องบินเนี่ยประมาณสัก 200-300 เมตรเขาก็ถ่ายภาพเอามาลงในเพจ เขาบอกว่าเนี่ยนะฮะเรื่องนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงอันตรายต่อเครื่องบินเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าหากว่าบั้งไฟเนี่ยมันบินขึ้นไปชนเครื่องบินเนี่ยเกิดความสูญเสียแน่นอน หลายคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์นะครับเรื่องของการจุดบั้งไฟแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยบั้งไฟเนี่ยมันไม่ได้ ขึ้นไปใกล้ๆนะมันขึ้นไปสูงมาก เพราะเขาบอกมันมีการเล่นพนันขันต่อกันนะฮะทำบั้งไฟให้ขึ้นสูงมากที่สุดบั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนบั้งไฟล้าน แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคนขับเครื่องบินก็บอกว่าเนี่ยเขาก็ไม่ได้คัดค้านเรื่องของประเพณีบุญบั้งไฟอะไรต่างๆที่มีมาแต่โบราณเนิ่นนานเพียงแต่ว่า อย่าลักลอบจุดโดยไม่ขออนุญาตกันก่อนเพราะตามกฎระเบียบแล้วเนี่ยการจุดบั้งไฟเนี่ยเขาต้องมีการขออนุญาตกับทางอำเภอแล้วทางอำเภอเนี่ยเขาก็จะต้องรับเรื่องแจ้งไปยังหอบังคับการบินแจ้งให้ทราบล่วงหน้าวันเวลาที่จะจุดสถานที่จุดตรงไหนอย่างไรเพื่อจะได้ว่าหลบเลี่ยงหอบังคับการบินก็จะได้แจ้งเครื่องบินให้ได้รับทราบ แต่คาดว่าบั้งไฟที่นักบินเห็นน่าจะมีการลักลอบจุดหรือไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าเพราะหอบังคับการบินเองก็ไม่ได้แจ้งเตือนหรือบอกกล่าวกับนักบินเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่สังคมกำลังวิพากษ์วิจารณ์ เรื่องของการจุดบั้งไฟ ที่นับวันเนี่ยยิ่งแข่งกันทำสูงมากขึ้น แล้วมันก็อาจจะเกิดอันตรายต่ออากาศยานบนฟ้าได้นะครับ